TikTok ผมได้รับเชิญไปบรรยายที่โน่นที่นั่น แล้วก็วันนี้ก็เป็นตัวแทน ไปบรรยายความสำเร็จ ว่าทำยังไงมีเงิน100 ล้าน ตอนนี้ทำขึ้นไปถึง300 ล้าน ผมก็ตอบคำถามไม่ยากหรอกครับท่านที่เคารพ มือขาวเท่านั้นที่สร้างโลก <laughs> อันดับแรกก็อย่าเบิกเบี้ยประชุมมากเกินไป 1,200 ต่อครั้งก็พอแล้ว แล้วก็อย่าประชุมแบบมีชัยฤชุพันธ์ ประชุมบ้าอะไรตั้ง520 ครั้ง ครั้งละ 9,000 บาทอะ ผมประชุมเดือนละครั้งก็พอแล้วล่ะครับ ที่สำคัญก็คือแบ่งงบประมาณ การพัฒนาองค์กร 70% งบประมาณเงินเดือนค่าจ้างไม่เกิน 30% ก็ง่ายๆแค่นี้องค์กรนั้นๆก็จะเจริญก้าวหน้ามีเงินเที่ยวต่างประเทศไม่ต้องเบียดเบียนภาษีราษฎร <laughs> ก็นั่งยิ้มกันนะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพประเทศไทยที่มันเจ๊งพินาศชิบหายวายป่วงก็เพราะว่าเราไปตั้งงบประมาณแผ่นดิน100 บาทให้งบประมาณแผ่นดินทั้งข้าราชการบำนาญบำเหน็จทุกกระทรวงทบวงกรม 75% นะ100 บาทเอาไป75 บาทแล้วให้ไอ้พวกสายสะพายแดงพวกใส่อะไรต่ออะไรไม่รู้คิดว่ามันจะไม่คอร์รัปชัน ที่ไหนได้ <laughs> มันโกงกันแหลกเลยผู้พิพากษารีดทิ้ง400 ล้านอัยการรีดทิ้ง20 ล้านกำลังจะเข้าคุกแล้วเข้าคุกก็โทษเบาอีกอะเบาสุดอะ เหมือนชาวประมงไทยที่ถูกพม่าจับอะ <laughs> โทษประหารชีวิตมาตรา201มันลงกันแค่5 ปีคนมันก็ไม่กลัว ในขณะเดียวกันสวสสมีทำไมเยอะแยะ ผมก็คุยกับอลงกรณ์พลบุตรมีทำไมเยอะแยะประเทศไทยมีสส100 คนก็พอแล้วสวไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าสวปัญญาอ่อนกว่าสสและสสก็ไม่ใช่ว่าจะปัญญาดีกว่าพลเมือง มันกระจอกจะตายพวกนี้ลูกท่านหลานเธอไม่รู้จักทำมาหากิน ขาดเงินกินข้าวมันไม่เคยเป็นแบบที่ผมเป็นนะเพราะฉะนั้นพ่อมันสนับสนุนเต็มที่มีรถไม่รู้กี่สิบคันในบ้านไม่มีที่จอดแล้ว ออกมาก็เกเรเกกบะเรกมีแผลหลังนะเห็นผู้หญิงไม่ได้ถ้าเป็นไอ้พวกผู้ชายพวกผู้หญิงก็เห็นผู้ชายไม่ได้มันจะฟันท่าเดียวดีไม่ดีเผลอๆเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้อีกนี่ก็ชิบหายครับเพราะมันรวยไป ผมก็ตัดคลิปของเสกสรรประเสริฐกุลนะพรรคพวกกันที่ต่อสู้ผมฟังเข้าใจแต่เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานผมมันฟังไม่เข้าใจอะไรของลุงชนชั้นโกงชนชั้นกลางตอนนี้ชนชั้นกลางเห็นแก่ตัว เรื่องอะไรมันจะไม่เห็นแก่ตัวไปดูที่ตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเขาให้จอดรถ2 คันมันจอด5 คันลุกรานเพื่อนบ้านด้วยมันก็ไม่เข้าใจแล้วมันจะรวยซะอย่าง แล้วก็ชอบไปติดต่อกรมการขนส่งทางบก1111 เลขปกติไม่เอาอะ สรุปนะครับ อันลูมิติณัฐพรโตประยูรเป็นวีรชนวีรบุรุษเสียแล้วประชาธิปไตยรอตายศาลรัฐธรรมนูญไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งไม่มีใครคิดไปฟ้องไปยุบ ปอดแหกคสช.เนี่ยเป็นได้ยังไงองคมนตรีกบฏชาติโทษประหารชีวิตผู้ทูลเสนอต้องเป็นประธานองคมนตรี